그댈 지켜보시다면 웃기는 해로가
เนื้อเพลงจำเป็นอยู่ไหมเนี่ย
오라
ไม่ใช่แล้ว
เที่ยวเกาะเชจูการเช่ารถเป็นอะไรที่สะดวกแล้วก็ง่ายมากๆ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เราได้ลองขับรถที่ประเทศเกาหลีนะคะ เฟรมเนี่ยได้เช่ารถกับบริษัทลอตเต้นะคะทุกคนจองออนไลน์แล้วก็จ่ายเงินออนไลน์มาแล้ว มาถึงก็แค่เอาใบจองไปให้เขาพร้อมกับใบขับขี่สากลเขาก็จะให้เราเซ็นนะคะ แล้วก็ให้เราเดินไปที่จุดรับรถได้เลย จุดนี้เร็วมากพี่ฉันเช็ดรถยังนานสักกว่าพนักงานบอกแค่ว่าตอนกลับมาเติมน้ำมันให้เต็มถังก็พอ รถที่เราเช่าเนี่ยเป็นรถเก๋งนะคะ ยี่ห้อเกียร์เคซาสัมภาษณ์คนขับนิดนึงว่ารู้สึกยังไง
ง่ายมากสะดวก basic ทั่วไปอ่ะมันจะมีแค่แบบงงฝั่งนิดหน่อยเพราะว่ามันขับคนละฝั่งกับบ้านเรา
แล้วการใช้ GPS บนรถคือง่ายแล้วก็โคตรของความสะดวก คือถ้าใครมีแอป Naver Map อยู่แล้วเนี่ย เราก็แค่เอาเบอร์นะคะ ที่เขาจะขึ้นอยู่ในสถานที่นั้น ไป search บน GPS รถโดยที่เรานะคะ จะต้องใส่วงเล็บ